รีวิวขนมเปี๊ยะที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ของพี่ขนเพชรนั่นเอง ต้องบอกว่าผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยกินขนมเปี๊ยะก็คือมัน คือขนมเปี๊ยะเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นพวกแบบ ไส้ไข่เค็มถั่วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่าไม่ชอบเลย ไม่ชอบกินถั่ว ไม่ชอบกินอะไรก็เลยไม่กิน แต่ตอนนี้คือด้วย generation ที่มันเปลี่ยนไปเนาะก็คือตัวของขนมเปี๊ยะมันก็แบบว่ามีไส้ที่มันแตกต่าง ก็คือวันนี้ผมอ่ะได้สั่งเป็นจำผิดนะก็คือฝอยทองนิวเทล่ามั้งก็นี่โอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ ก็คือเขาบอกว่าให้แนะนำอบเนี่ยก็คือ30วิก็ไปอบแล้ว นี่แล้วผมจะหักเลยนะ นี่ หนึ่งสอง อุ้ยอุ้ยช็อกโกแลตเยิ้ม เอื้อ นี่ ว้าว โอ้ เห็นไหมทุกคนดูดิ นี่ มันน่ากินมาก เดี๋ยวเราลองชิมกันมา คือเปลี่ยนความคิดของคนที่ไม่ชอบกินขนมเปี๊ยะอะไรแบบว่า มีแต่ไส้แบบ ไข่แดงไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแบบว่า มีทั้งแบบ ฝอยทองช็อกโกแลตฮะ อร่อยจริงนะ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมกดที่ตะกร้านี้เลย กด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 